ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟุตบอลนัด ใครไม่อยากพลาดข่าวสาร แอดไลน์มาที่ ซี วี แปดศูนย์แปด อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา แชมป์ หก สมัยแล้วไง มูรินโญ่ไม่แคร์ เซบีย่าถูกยกเหนือกว่าโรม่า โชเซ่ มูรินโญ่ กุนซือ อาแอส โรม่า เฉยๆกับการที่เซบีย่าถูกยกเป็นต่อในเกมรอบชิงยูฟ่ายูโรปาลีกวันพุธนี้ พร้อมอัปเดตความฟิตของเปาโล ดิบาล่า ตัวรุกคนเก่ง โชเซ่ มูรินโญ่ เฮดโค้ช อาแอส โรม่า เชื่อว่าทีมตนคู่ควรกับการมาถึงรอบชิงชนะเลิศในยูฟ่า ยูโรปาลีก และไม่สนว่าเซบีย่าถูกยกเหนือกว่าโรม่าในเกมรอบชิงที่จะฟาดแข่งกันในวันพุธที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เซบีย่าได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าแห่งถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีก จากการที่พวกเขาได้แชมป์รายการนี้ถึง หก สมัย มากสุดเหนือทุกทีม แต่ถึงกระนั้นมูรินโญ่มองว่าเรื่องนี้จะไม่มีผลใดๆต่อเกมที่กำลังจะมาถึงแน่นอน ผมคงจะต้องบอกว่าประวัติศาสตร์มันไม่เกี่ยว แต่ทีมคู่แข่งมักจะคิดต่างออกไป พวกเขาคิดว่าพวกเขาเป็นต่อ เพราะประวัติศาสตร์ว่าแบบนั้น ซึ่งผมก็เคารพนะ แต่เรามาถึงรอบชิงครั้งนี้ เพราะเราคู่ควรจริงๆ สำหรับพวกเขาการมาถึงรอบชิงยูโรปาลีกคงแทบจะเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่สำหรับเรานี่คือเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆ สำหรับแฟนบอลเซบีย่าก็เช่นกัน การเล่นนัดชิงบอลยุโรปมันก็เหมือนกับการเล่นในสเปน แต่สำหรับเราแล้วมันคือเกมประวัติศาสตร์ ยอดกุนซือชาวโปรตุเกสวัย หกสิบ ปี กล่าวเมื่อวันพุธที่ สามสิบ พฤษภาคม โดยฤดูกาลก่อนเจ้าตัวพาโรม่าคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก นอกจากนี้มูรินโญ่ยังพูดถึงเปาโล ดิบาล่ากองหน้าคนสำคัญที่พลาดเกมลีกมา สาม นัดติด เพราะปัญหาบาดเจ็บที่ข้อเท้า เกมในวันพรุ่งนี้สัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเขาคงจะได้เล่นแหละ สำหรับข่าวสารฟุตบอลในวันนี้ก็จบกันไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เพจฟุตบอลนัดด้วยนะครับ